บ้านพลอยอ่ะอยู่ริมทะเล บรรยากาศก็ดี สนใจไหม
อืม ก็ดีนะ
ไปเปลี่ยนบรรยากาศกัน สมองจะโลดแล่น
อะสังวิสโลอุสะภุพะ
ถ้ากูไม่ทำแบบนี้ แรงอาฆาตมึงคงทำกูเดือดร้อนแน่
ฉันจะฆ่าพวกมัน
โสสะอะนิสะอะนิโส อะนิโสสะ นิโสสะอะ พอแล้ว วอยพอย
ได้ฤกษ์จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องมนต์ดำสั่งตายกันแล้วค่ะ โดยมีคู่พระนางเคมีใหม่อย่างบิวณัฐพลไรยวงศ์พระเอกแถวหน้าของช่อง เจ็ด เอช ดี ประกอบนางเอกสาวพริ้งชุติยาเจียรกุล พร้อมด้วยนักแสดงอาทิ หญิงอริยาบัวคง เล้งณัฐพลนินดอนวาย ลุลาจันศรี พรเลิศพิพัฒน์รุ่งเรือง พิเชษเปรียบยอดยิ่ง เจษฎาสิงโต วรพลนวลพกา เนนแอดจอมขมังเวท ธนัทอ่อนศรีจันทร์สง่า เด็กหญิงชาลิสาคูคิรีเขต และเด็กชายพายุพัฒน์สาสิงห์ โดยมีผู้กำกับคนเก่งเจตนิพัฒน์สาสิงห์จากบริษัทวายุพัฒน์โปรดักชั่นจำกัด นำทีมพูดคุยถึงเรื่องราวของภาพยนตร์ รวมทั้งการทำงานร่วมกันในภาพยนตร์เรื่องนี้ และเรื่องราวหลอนๆชวนขนลุกที่เหล่านักแสดงได้พบเจอในระหว่างการถ่ายทำค่ะมนต์ดำสั่งตายเรื่องราวรักสามเศร้าของเพื่อนรักที่รักคนคนเดียวกัน จนมีไสยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องกลายเป็นโศกนาฏกรรมนำไปสู่ความแค้นที่ส่งไปต่ออย่างรุ่นลูก ซึ่งเป็นความแค้นที่ไม่จบไม่สิ้น และได้นำไปสู่ความน่าสยองขวัญได้ฤกษ์ดีเข้าฉายในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
อะสังวิสุโลขุขะภุพะอะสังวิสุโลขุขะภุพะอะสังวิสุโลขุขะภุพะ ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ขนลุกเลยอ่ะ
อุ้ยพูดแล้วยังกลัวเลยอ่ะ
ครับก็เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญนะครับชื่อเรื่องมนต์ดำสั่งตายครับผมเป็นแนวหนังที่มาจากทางเขมรครับมนต์ดำครับผม
ทำไมเลือกเอาเรื่องนี้มามาเป็นภาพยนตร์
คือปรึกษากันในทีมครับแล้วก็ทางบริษัทครับอยากหยิบ เรื่องเรื่องหนึ่งที่มันใกล้ตัวครับครับผมแล้วก็มนต์ดำเนี่ยผมมองว่ามันมันเป็นอะไรที่ใครๆก็รู้จักครับแล้วครับก็เลยอยากก็อยากทำเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเราก็อยากรู้ด้วยครับว่าเอ่อเรื่องนี้มันจะออกมาเอ่อมีความลี้ลับยังไงแล้วเราก็ได้ที่ปรึกษาเป็นเนนแอร์ด้วยครับก็เลยอยากอยากทำเรื่องนี้สู่สายตาประชาชนครับผม
เส้นเรื่องมันจะเป็นยังไง
อะไรนะครับ
เส้นเรื่องมันเป็นยังไง
เส้นเรื่องคือรุ่นสู่รุ่นครับก็เป็นความรักระหว่างรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับแล้วก็เล่นของเล่นมนต์ดำกันมีมนต์ดำมนต์ขาวครับสุดท้ายก็ตกมาถูมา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 ถึงรุ่นลูกครับผม ก็เลยมีเรื่องของความแค้นตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เดี๋ยว spoil
พอแล้วพี่ เดี๋ยวเขาไม่ไปดูกัน
<laughs> เดี๋ยวเขาไม่ไปดู
เดี๋ยว spoil ไปครับ <laughs> ใช่ครับ
ก็จะได้ นักแสดงทั้งสี่คนมายังไงฮะคัดเลือกกันยังไงฮะ
ครับผม ก็อย่างนักแสดงที่ cast มานะครับก็คืออย่างอย่างอย่างที่ทราบกันคือผมผมเลือกน้องบิวมาเป็นพระเอกก่อนเลยคนแรกแล้วก็น้องพริ้งนะครับแล้วก็ไม่มีน้องเล้งแล้วก็
ครับ
น้อง
ครับพี่บิวบิวหญิง
ผู้บิวพี่บีน้องน้องบิวหญิงอีกคนนึงครับก็ก็เป็นพวก the แก๊งมิสแกรนด์ทั้งหลายอะไรเงี้ยครับบอกก็พอมารวมตัวกันเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องแล้วก็มีการเวิร์กช็อปนิดหน่อยแล้วก็ก็เริ่มถ่ายทำครับผม
อ่ะงั้นเริ่มที่พระเอกนางเอกคู่โน้นกับคู่แรกก่อนเลยครับ
ครับผม
ครับ
เราจะโปรเจกต์นี้ครับยังไงฮะเรารับบทเป็นอะไรยังไง character
อ๋อครับผมก็ผมรับบทเป็นนบครับ
character
character นบก็จะเป็นผู้ชายที่มาดนิ่งๆ ปล่อยหนวดนิดๆหน่อยๆดูเซอร์ๆครับ แล้วก็เขาจะไม่ค่อยพูด แต่จะใช้สายตาซะมากกว่าครับ ก็จะมีความแบบเจ้าชู้นิดๆนะครับ
ใช่เหรอ
ใช
อ่ะใช่ก็ได้
่
ต่อเลยครับ
โอเค
เออ
พิงนะคะรับบทเป็นพลอยค่ะก็จะเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงสดใสค่ะแต่พอไปไปมาๆก็จะแบบเริ่มน่ากลัวแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวพูดเยอะเดี๋ยวเฉลย
ค่ะ
<laughs> ครับก็ผมเล้งณัฐพลนะครับรับบทเป็นก้องครับก้องนี่ก็จะเป็นหนุ่มสายมูขี้เล่นหยอกล้อเอา อย่างอย่างว่าจะชอบจะไปไหนต้องมูเตลูก่อนเอาไสยศาสตร์มาครอบงำตัวเองเพื่อที่จะเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับ ครับ
สวัสดีค่ะใบเตยนะคะรับบทเป็นการ์ตูนค่ะ character ในเรื่องนะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงใสๆหวานๆแล้วก็เด็กเนิร์ดหน่อยๆ แล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนมากๆ
ความยากง่ายของเรื่องนี้ครับผู้กำกับในฐานะผู้กำกับ
ก็ถามว่ายากไหมก็เล่นกับความเชื่อนะครับแล้วก็สถานที่ถ่ายทำเนี่ยแหละที่ทำให้พวกเราแบบรู้สึกว่าก่อนก่อนทำงานเราก็มีการบวงสรวงครับมีการบวงสรวงมีการไหว้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถ่ายทำโดยราบรื่นครับครับผมมีมีเรื่องเดียวครับที่ถามว่าถ่ายยากไหมไม่ยากครับแต่แต่สถานที่แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เราถ่ายจริงมันก็เลยดูว่ามันอาจจะยากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เรื่องเรื่องของคาถาอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้เณรแอร์เป็นที่ปรึกษาเราแล้วก็เอา คาถาของจริงการปลุกผีจริงการเสกการอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาของจริงก็ยังปรึกษาเณรแอร์ว่า เอ่อท่องได้ไหมมันจะเรียกผีมาจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> วันนั้นเณรแอร์บอกมันอยู่ที่เรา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 ทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็อบอุ่นนะครับรู้สึกว่า แล้วท่านมาอยู่ใกล้ๆเราแล้วผมก็ถ่ายในโบสถ์ในอะไรอย่างเงี้ยด้วยครับแล้วก็ ผ่านไปด้วยดีครับผ่านไปด้วยดีครับ
พระเอกเหรอครับความกังวลพระเอกกลัวมีความกังวลบ้างไหมเจอกลัวไหมเพราะเป็นเรื่องของมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อย่างที่ อย่างที่พี่บอยบอกเลยครับก็ไปถ่ายสถานที่จริงเนาะเราก็ต้องพกอะไรที่อุ่นใจไปก่อนก็อย่างบิวก็พกพระไปครับเป็นหลวงพ่อเงินเป็นพระที่บ้านก็พกติดตัวไว้เพื่อความสบายใจของเราตอนถ่ายทำนะครับ ก็แล้วก็เราได้เล่นกับพี่บอยด้วยมันก็เลยแบบไม่ยากเพราะว่าผ่านผ่านมือพี่บอยมาหลายเรื่องแล้วครับ
อ้าวเหรอพี่บอยเล่นด้วยเหรอ
กลัวบ้างไหมจริงๆแล้วเขาบอกของเขมรมันแรงอ่ะ
อะไรนะฮะ
กลัวบ้างไหมอะเขาบอกของของเขมรมันแรง
เขาบอกของเขมรมันแรงกลัวไหม
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ก็อย่างที่พี่บอยบอกเลยครับมันอยู่ที่เจตนามากกว่าครับผมว่าอยู่ที่เจตนาครับ
จริงๆแล้วเราก็ทำเราก็ทำอะไรที่จริงเหมือนของจริงทุกอย่างครับ
อืม
มีการพูมีการท่องคาถา มีอะไรแบบคือเราใช้อะไรของจริงหมดเลยครับเพราะว่าตอนแรกที่ปรึกษากันก็เราจะเอาเราจะเอายังไงเพราะว่า
ห้องจริง
ทำหนังครับออกไปคนต้องถามว่าสวดอะไรกันจริงไหมคาถาถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทำ research เลย ไปหาเณรแอร์เลยครับแล้วก็เอาเชิญเณรแอร์มาเลยครับผม
เราก็เลยใช้ของจริงกันหมด
ใช้ของจริงกันหมดเลย
ของจริงจริงๆ
เราก็กลัวว่าจะเจอจริงๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่
เจอบ้างไหมอะค่ะอะไรแบบแวบๆมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ลุ้นมาก
นี่ไง น้อง
อ๋ออันนั้น
อ่ะเล่าไปเล่าเป็น
เจอ
เอาไว้อันนั้นเหมือนท่านมาส่งเลยดีกว่าเขาเรียกว่าเป็นการ
ไงแบ๊มีประสบการณ์
จริงๆแล้วที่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 น้องพิงค์ขับไปครับเป็นทางที่ไม่มีใครเขาไปครับตรงนั้นคือเป็นทางสามแพร่งแล้วก็เป็นศาลแต่ผมมารู้อยู่แล้วว่าเพราะผมไปถ่าย
ปิดเลย เอาทำไมไม่บอกอ่ะ
ผมก็ไปถ่ายตรงนั้นแล้วก็มีศาลใหญ่ศาลหนึ่งซึ่งผมก็ผมก็ไหว้แล้วผมไปไหว้กันแล้วแล้วก็บอกว่าขอเขามาว่าเออเรามาถ่ายหนังผีนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกคนจะออกขวาแต่น้องเขาเลี้ยวซ้ายอยู่คนเดียว <laughs> ครับผม
ไม่เขาลองของเปล่า
ก็เลย
ๆเออ
ก็
ลองของเปล่า
ถือว่าเป็น
ก็ น้องพีคบอกว่าพี่เมื่อเมื่อคืนหนูเจอผีแล้วผมก็เงียบผมผมก็ทำผมบอกว่าโอเค คือไม่อยากพูดต่อครับ <laughs> กลัวกลัวกลัวกันอยู่เพราะ
เออ
ใช่
ถ่ายเลิกตีห้า
ใช
ถ่ายนะเพราะ
ใช่ถ่ายดึก
่
ว่าถ่าย
ถ่ายดึก
ถ่ายดึก
ดึกเลิกดึกครับผม
เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไงฮะด้วยมันเป็นเรื่องแบบว่าดราม่าหรือว่ามีครบทุกรสไหมฮะหรือว่าเป็นแค่เรื่องของไสยศาสตร์อย่างเดียว
ครบรสนะผมว่า
สอนคน
บิวบิวอ่ะบิวตอบ
ฮะ อะไรนะครับถามว่าอะไรนะฮะ
ว่าเรื่องราวในเรื่องอะฮะมันเป็นเรื่องราวยังไง
ครบรถไหม
ครบรถ
อ๋อ
แค่เรื่องไสยศาสตร์หรือมีเรื่อง
สอนคนไหมอะไร
จริงๆมันก็เป็นเรื่องมนต์ดำที่เอ่อสอเอ่อถ่ายทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ยันรุ่นลูกนะครับก็จะมีบางเรื่องที่สอนใจคนนะครับ
อืม อืม
อย่างเรื่องที่อันนี้ผิดชั่วนั่นนะฮะก็ใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วก็จะมีเรื่องนี้ครับก็ฝั่งดำฝั่งขาวก็มันก็เราก็รู้กันอยู่แล้วนะอันไหนฝั่งดำฝั่งขาวอันไหนควรทำไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้นักแสดงบางคนพูดบนเวทีมีเรื่องของ love scene ด้วย
เลิฟซีน
เออ love scene เป็นไงฮะต้องมา
มีครับ ก็ เป็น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  love scene ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายครับก็คือว่าเรื่อง อวิชชาครับอวิชชาการการการที่เราทำมนต์ดำใส่ใครอะไรเงี้ยมันคืออวิชชาอยู่แล้วครับก็คือแบบว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นคำก็มันมีคำสอนด้วยว่าถ้าทำไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับผม
อ่าใช่
พี่เห็นว่าหนังเรื่องนี้ขายเมืองนอกได้แล้ว ขายเมืองนอกได้แล้วค่ะ
ก็ใช่ครับก็ภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆแล้วไปเมืองนอกแล้วครับไปประเทศเพื่อนบ้านเกือบหมดแล้วครับก็ไต้หวันอินโดอะไรอย่างเงี้ยครับมาเลรู้สึกมาเลกำลังฉะฉายอยู่ด้วยครับตอนนี้
อืม
หลายประเทศแล้วครับที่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 เราไปนะครับฉายก่อนบ้านเรากันด้วยครับครับผม
คาดหวังกับกระแสในบ้านเราขนาดไหน
ก็อยากให้มาดูครับก็คือดูของแขกแล้วก็น่าจะดูของเขมรบ้าง
นี่
<laughs> ครับผม
เออใช่ๆ
ของเขมรของไทยครับผม
ๆ
เอาของเขมรนี่จริงหมดเลยใช่ไหมพี่จริงหมด
จริงครับคืออันเนี้ยเรียวคือเรียวมากครับคือฉากที่ผมทำผมก็
จริงทุกอย่าง
ผมปรึกษากับเนนแอร์ตลอดว่าฉากนี้ทำได้ไหมอะไรทำได้ไหมคือเราอยาก เราก็อยากตอบโจทย์ความหลอนผีด้วยอะไรด้วย ก่อนที่ผมจะทำผมก็คุยกับบิวให้บิวเล่นไหมหนังผีบิวบอกเฮ้ยเล่นพี่เราก็ เอาเขามาเล่นเลยครับเล่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมมองมองว่า น่าชมครับ production ดีครับครับผม
เมื่อกี้พูดถึงความหลอนแล้วการันตีความหลอนระดับไหนครับเบอร์ไหนครับ
โอ้ผมว่า
หลอนนะ หลอนหลอน
หลอน
หลอนเลย
สิบสิบไปเลยไหมคะ
หลอน
หลอนอะหลอนจริง
ก็คือก็คือถ้าพูดไปเดี๋ยวมันจะ spoil ครับก็ต้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
ไปดูครับ
ต้องรอซื้อบัตรแล้วก็เข้าไปดูนะคะ
คน น่าจะหลอนที่สุดคือขวามือผมนี่แหละคนนี้ครับ
เออ
หลอนจริงอันนี้หลอนจริง
ลองดูลองดูใน teaser ก่อนนะครับใน teaser ก็จะ
ครับผม
ใช่
มีตัวอย่างเป็นบางตัวอย่างที่โชว์ความสยองครับ
อย่างพวกเรามีความหลอนบ้างไหมครับ
ก็หลอนอยู่นะครับ <laughs> ใช่ครับอยากให้ติดตามมากกว่าคือถ้าผมพูดไปผมเดี๋ยวมันจะ
<laughs>
spoil เกินไปบอกเลยมันสนุกมากๆครับ
เราก็ใช้ ซี จี อะไรเยอะด้วยครับ พยายาม
ครับ
อ่ะงั้นให้ฝากเลยแล้วกันครับติดตามกันเมื่อไหร่ทางคุณหลวง
บิว
ครับ
เอาเลยค่ะ
ก็ฝากละ เออ ไม่ใช่ละคร จะฝากละคร <laughs> ฝากภาพยนตร์เรื่องมนต์ดำสั่งตายด้วยนะครับ
<laughs>
ก็วันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ก็พวกเราทำงานอย่างเต็มที่ครับ นอกจากพวกเรานักแสดงแล้วก็ยังมีพวกพี่ๆทีมงานด้วยครับ
งาน
ก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ ที่เขาทำงาน คือเราทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำอ่ะยัน
ใช่ ยัน
ยัน
เช้าอีกวัน
สว่าง
สว่าง
นะครับก็อยากจะให้ทุกคนมาดูครับ
อีกวันเลย
รับชมกันครับ ฝากด้วยนะครับ มนต์ดำสั่งตายครับ
โอเคครับขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ับ